ครับคุณผู้ชมเรายังอยู่กับเรื่องของการรักษาระบบสาธารณสุขนะครับที่ตอนนี้เองรัฐบาลก็พยายามที่จะขับเคลื่อนให้ทุกอย่างมันง่ายดายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีตอนนี้มีการหารือ
ค่ะ อืม
ห้า นโยบายเร่งด่วนยกระดับ สามสิบ บาทประกาศนำร่อง สี่ จังหวัดนะครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวสามารถรักษาได้ทุกที่ครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติเพื่อที่จะขับเคลื่อนการยกระดับระบบสาธารณสุขของไทยนะครับโดยที่ประชุมเนี่ยมีการหารือ ห้า นโยบายเร่งด่วนยกระดับ สามสิบ บาทก็จะมีนะฮะในเรื่องของบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่มะเร็งนะฮะครบวงจรและการใช้วัคซีน เอช พี วี สาม คือสถานชีวาภิบาลครับเพื่อฟื้นฟูดูแลสุขภาพต่อเนื่องสี่ คือการเพิ่มการเข้าถึงบริการในเขตกทมและห้านะครับคือการดูแลสุขภาพจิตและแก้ปัญหายาเสพติดที่ตั้งเป้าเอาไว้ครับว่าบำบัดฟื้นฟูคืนผู้ป่วยสู่สังคมครับ
สำหรับบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นะคะ ก็จะมีการนำร่องค่ะใน สี่ จังหวัดแรกก่อนนะคะ ได้แก่จังหวัดแพร่ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็จังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็มีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถที่จะเข้ารับบริการได้ทุกเครือข่ายทั้งในและก็นอกสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็เพื่อเป็นการเพิ่มการเข้าถึงในเรื่องของบริการ ในเขตพื้นที่กทมเองเนี่ยในระยะแรกนะคะ จะมีการนำร่องเป็นโรงพยาบาลประจำเขตดอนเมือง โดยการยกระดับโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน เป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบ รถสุคน มโนชยากร เป็นโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกเฉพาะทาง ร่วมกับโรงพยาบาลแม่ข่าย แล้วก็โรงพยาบาลราชวิถี สอง เป็นโรงพยาบาลรับส่งผู้ป่วย คาดว่าจะเปิดให้บริการทั้ง สาม ส่วนภายในสิ้นปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว